เข้าแถว
หนูไม่หันหน้าตรงนี้เลยลูก
เข้าแถวครับ
ครับ ผมถ่ายสองมือไม่ได้หรอกครับ
เอาหน้ากระดานเอาสองแถวอะไร
หน้ากระดานลูกหน้ากระดานไปทางโน้นดิคะ
เอาเข้ายังไงก็
ไปทางโน้นบ้างดิติโน้นบ้างดิ
ครับ อันนี้ไม่ได้นานครับเลยถ่ายตอนนี้
เดี๋ยวฝึกใหม่เลยหน้ากระดานไม่เป็นเหรอสองแถว ผู้อำนวยการฝึกครับ4 ทุ่มครับ4 เรื่องครับเรื่องละทุ่มพอดี อ้าว ตายแล้วทำไมนึกว่าท่านผอ.ชัยณรงค์ดำเนินการตรงนี้แต่4 ทุ่มเหมือนกันที่ได้ บอกให้ท่านประธานลูก
อะไรงง
เขาบอกให้ทำหน้ากระดานแบบนี้ ไปทางโน้นนะคะ อันนี้มอบให้ท่านประธานท่านประธานจะมอบให้เอสคอร์ตเองนะคะ รางวัลทยาหาดด้วยนะคะ แล้วหนูก็ไปทางโน้นลูก ยิ้มย่องดิหน้าเป็นประดุกตกใจเลย ยังไม่ให้ท่านประธานหรอกให้ท่านประธานจะให้เอสคอร์ตเอง ไปทางโน้นนะคะ
แล้วทำยังไงล่ะต่อไปนี้
ทีนี้ มอบพวงมาลัยพุ่มสลากให้กับใคร แล้วหนูก็เชิญท่านประธานและเอสคอร์ตผู้ติดตามออกไปรำรอบปฐมฤกษ์แล้วนางรำด้านหลังเนี่ย ห้ามว่างเด็ดขาดเลยอาจารย์อยู่ด้านหลังนู้นอยู่ตรงนี้เชิญท่านไปรำถ้ารำไม่ครบเธอตก
แล้วก็คนไม่พอก็ เรียกเพื่อนไป
เพื่อเอาเลยเชิญเลยเชิญเลยเชิญ
ทั้งหมด คนที่กอห้ามเร็วนี่
มาเชิญท่านออกไปรำได้เร็วๆคุณครูด้านหลังหมดเลย
ใครรักใครของใคร
ใครรักใครของใครไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใครรักใครก็ออกมารำใครรักใครก็ออกมารำใครรักใครของใคร ใครรักใครของใครไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใครรักใครก็ออกมารำ วันนี้เริ่มจำราสุขสันต์ราเมื่อเรา มาอยู่ในรถเรา มารถเรา เป็นการเดินทางสุขสันต์รา สุขสันต์รา วันนี้เริ่มจำราสุขสันต์รา